สวัสดีค่ะทุกคน มันจะวาเลนไทน์แล้ว ยังไม่รู้จะไป date กับใครเลย มาหาคู่ date กันดีกว่าค่ะทุกคน วัยอย่างเราเนี่ยนะ ต้องนัดบอดเท่านั้นค่ะ รู้จักนัดบอดกันไหมเนี่ยเด็กๆ นี้เราพามาที่ร้านกลิ่นหนังสือนะ กลิ่นหนังสือเนี่ยเป็นร้านเขามีหน้าร้านจริงๆอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ แต่ว่าก่อนหน้าที่เขาจะเปิดหน้าร้านจริงๆเนี่ยเขาก็จะเปิดแบบออนไลน์ จุดเด่นของเขาคือเป็น blind date with a book ค่ะ มันเหมือนนัดบอดอะเอ่อนัดเจอกันแบบไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วเขาก็จะห่อหนังสือ คือจนเราไม่รู้ว่าว่ามันเป็นเรื่องอะไร แล้วเขาก็จะเอาโค้ดหรือว่าประโยคเด็ดๆในหนังสือนั้นน่ะมาเขียนบนอ่าที่ห่อให้เราเลือกหนังสือจากที่ประโยคบางประโยคที่เขานำเสนอประมาณนี้ อืม ดูซิว่ามีใครที่จะให้เราเลือกไป date บ้าง ฉันมีเก้าอี้สามตัวในบ้าน หนึ่งตัวสำหรับความสันโดษ สองตัวสำหรับมิตรภาพ สามตัวสำหรับการสมาคม เมื่อมีผู้มาเยือนมากกว่านั้น และในจำนวนที่มีมิคาดหมายก็มีแต่เก้าอี้ที่สามเท่านั้นสำหรับพวกเขาทั้งหมด อืม คุ้นๆเปล่าวะ อะไรนะ วอลเดนหรือเปล่าเนี่ย อืม ไม่เอา เอาคนใหม่ดีกว่า การปีนผาคือความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน คือการเป็นอิสระและการทดลอง เออ น่าสนใจนะอันเนี้ย เก็บไว้ก่อนไหม คนนี้เก็บไว้ก่อน มีสินค้าอยู่หนึ่งด้วย เหลือคนเดียวให้เราด้วย ไม่เอา ไปดูคนต่อไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมานะ โอ้โห สินค้าหมดเยอะเลยอ่ะ อืม อืม มีสิ่งใดที่งี่เง่ายิ่งไปกว่าการรักมนุษย์อีกไหม อืม น่าสนใจ ตอนที่มีประสบการณ์ความรักครั้งแรก ใครๆก็ย่อมปักใจว่ารักนั้นเป็นสิ่งที่แน่นอน แต่ทุกสิ่งในโลกล้วนไม่มีอะไรแน่นอน และพอเราได้เข้าใจเรื่องนั้นได้ จึงเรียกได้เป็นครั้งแรกว่ากลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว ยังไม่โดนอ่ะ หากตื่นมาชงชาอุ่นๆในเช้าวันแรก เช้าวันต่อมาความเศร้าโศกจะได้รับการปลอบประโลม นิยายแปลเกาหลีเหรอ เอ่อ ประโยคคุ้นมากเลยอ่ะ หายากอ่ะ เราว่าหายากกว่าใน ไอ iPad เยอะเลย เราเลือกเลือกไว้แล้วถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเราค่อยตัดออกน่าจะดีกว่า อืม นะ เมื่อหยิบใส่ตะกร้าเรียบร้อย เป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้วก็คลิกสั่งซื้อและชำระเงินได้เลย เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เลือกคู่เดทเรียบร้อยละ จากนี้ก็รอคู่เดทของเรามาถึงบ้านนะคะ ทุกคนคะหนังสือมาถึงแล้วนะคะ ไม่นานเลย สองสาม วันก็มาถึงแล้วนี่ มีชื่อร้านแบบใหญ่โตมาก อืม แพ็คมาดีนะคะ แล้วพอเปิดขึ้นมาปุ๊บ แทนแดนมาแล้วหนังสือของเรา หีบห่อแน่นหนาดีค่ะ อ่ะ โอ้โห น่ารักมาก มีรวงข้าวติดมาด้วย ป่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าค่ะ มาดูเล่มแรกกันเลยดีกว่า นี่อ่ะเขาห่อมาน่ารักมากเลยนะ เห็นปะเออ มีข้าวผูกมาด้วย เล่มที่หนึ่งสองสองหก หากตื่นมาชงชาอุ่นๆในเช้าวันแรก เช้าวันต่อมาความเศร้าโศกจะได้รับการปลอบประโลม เขาห่อมาดีมากเลยอะเนี่ย จ้า อ๋อ เล่มนี้นี่เอง นี่ เมื่อท้องฟ้าแจ่มใสฉันจะออกไปพบเธอของ อีโดอูนะคะ เป็นนวนิยายรักอบอุ่นหัวใจที่สร้างเป็นซีรีส์เกาหลี When the Weather is Fine นิพารัตน์รุ่งรังสีเป็นผู้แปลค่ะอ่าฮะ เฮ้ยชอบ ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ หัวใจของสองหนุ่มสาวกลับค่อยๆอบอุ่นไปด้วยความรัก นวนิยายสุดฮิตจากเกาหลีที่นักอ่านประทับใจจนถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ชื่อดัง ของสำนักพิมพ์นี้เขาชอบทำที่คั่นหนังสืออย่างเงี้ยน่ารักดีนะ แล้วคั่นมันก็จะเป็นอย่างนี้ แค่อย่างงี้ค่ะ น่ารักดีนะ บิบลิโอนะคะ สำนักพิมพ์นี้ น่ารัก ถูกใจ มา เล่มต่อไป เล่มที่หนึ่งสามสี่ห้า ฮุมโบบอกว่าเขาต้องการเดินทางเช่นกัน ฟอสเตอร์ผงกศีรษะ มีบางคนคิดอยากเช่นนี้ และต้องมานั่งเสียใจทีหลังทุกรายไป ทำไมเล่า เพราะพวกเขาไม่มีวันหวนคืนกลับมาได้อีก วรรณกรรมแปลนะคะ อืม ว้าว คนวัดโลก วรรณกรรมแปลจากภาษาเยอรมัน ที่มีการแปลมากกว่า สี่สิบ ภาษา และมียอดขายมากกว่า สอง สองล้านสามแสนเล่มทั่วโลก อันนี้เป็นนิยายนะคะ อืม อ่ะ เก็บ ฉันคิดว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้ ผ่านการมีชีวิตอยู่ ดังนั้นจงเมตตาต่อคนที่อยู่ในตัวตนของเรา นวนิยายแปลนะ เออ อันนี้เราชอบอ่ะ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเรื่องอะไร เดี๋ยวดูก่อน เล่มนี้นี่เอง เฮ้ย อันนี้อยากได้ สำนักพิมพ์นี้อีกแล้ว บิบลิโออีกแล้ว มหัศจรรย์ห้องสมุดเที่ยงคืนค่ะ The Midnight Library นะคะ ของแมทเฮกนะคะ วันธนา วัฒนาวงศ์ฉัตรเป็นคนแปลค่ะ จากสำนักพิมพ์ บิบลิโออีกแล้ว สวยอ่ะ เป็นแบบ โฮโล ปกแบบโฮโลอ่ะ สวย อ่ะ เล่มนี้อยากได้นะคะ อยากได้ อยากได้ ห้องสมุดลับที่พร้อมมอบชีวิตใหม่ คุณจะทำอะไรที่แตก คุณจะทำอะไรที่ต่างออกไปไหม หากมีโอกาสแก้ไขสิ่งที่เคยเสียใจอีกครั้ง มีห้องสมุดอยู่ระหว่างชีวิตกับความตาย และภายในห้องสมุดนั้นมีชั้นวางหนังสือทอดยาวไม่รู้จบ หนังสือทุกเล่มเปิดโอกาสให้เธอลองใช้ชีวิตอีกชีวิตที่เธออาจจะมีได้ เพื่อดูว่าทุกอย่างจะแตกต่างออกไปยังไง หากเลือกใช้ชีวิตแบบอื่น เธอจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปไหม หากมีโอกาสแก้ไขความเศร้าเสียใจของเธออีกครั้ง เอ้ย เป็นหนังสือฟีลกู๊ดที่อ่านแล้วรับรองว่าชุบชูจิตวิญญาณ อืม อุ๊ย เล่มนี้อยากได้พอดีเลย เลือกไม่ผิดจริงๆ หากท่านมองดูทางแยกแห่งนี้ดีๆ จะพบว่าทางขวาของท่านคือทางซ้ายของข้า ทางซ้ายของท่านก็คือทางขวาของข้า ส่วนทางข้างหน้าของท่านก็คือทางด้านหลังของข้า และแน่นอนว่าทางที่อยู่ด้านหลังของท่านนั้นก็คือทางข้างหน้าของข้า เช่นนี้แล้วข้าจึงคิดว่าทางเลือกต่างๆนั้นย่อมมีความหมายกับบุคคลแตกต่างไป การก้าวไปข้างหน้าของอีกบุคคลหนึ่ง อาจหมายถึงการก้าวถอยหลังของอีกบุคคลหนึ่งก็ได้ เส้นทางที่บุคคลหนึ่งไม่ปรารถนาเลย อาจเป็นเส้นทางยอดปรารถนาของอีกบุคคลหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นข้าคิดว่าควรเลือกตอบใจของตนเองให้ได้เสียก่อน ผู้ที่มีใจซึ่งตอบใจได้อย่างแจ่มชัดนั้น ไม่ว่าหนทางที่เลือกจะมีสิ่งใดรออยู่ ย่อมผ่านพ้นไปได้ทั้งสิ้น ข้าเชื่อเช่นนั้น นะ โดนน่ะ <laughs> เฮ้ยก็คิดอยู่ว่ามันตังหงิดตังหงิดนะ คิดอยู่ว่ามันแบบคุ้นๆนะแต่ก็ สั่งมา Nine Lives ค่ะ Nine Lives ของเอ่อทรงศิลป์ทิวสมบูรณ์นะคะ เล่มนี้เอ้ยเหมือนจะมีแล้วหรือเปล่าวะ อืม เนี่ย ความความเสี่ยงของการ blind date เนี่ยก็คือ บางทีเราจำไม่ได้ไงเราเคยอ่านมานานมากแล้ว จำไม่ได้ว่าเคยมีหรือยังอย่างนี้ก็เลยสั่งซ้ำมาเห็นปะเป็นเป็นหนังสือเล่มที่ชอบมากเลยนะคะเล่มนี้ใครยังไม่ได้อ่านแนะนำเลยนะคะเล่มนี้นี่เป็น นิยายภาพ ใครที่เป็นคนที่เริ่มต้นอ่านหนังสือแล้วไม่อยากจะอ่านที่แบบตัวหนังสือเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้โอเคเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเป็นนิยายภาพ เป็น นิยายภาพที่มีแมวเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักๆนะคะในเนี้ยก็จะเป็นสี่เรื่องนะซึ่งซึ่งแต่ละเรื่องเขาก็ร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวนะคะเพื่อเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อถ่ายทอดความหมายของชีวิตความหวังและความรักโดยมีแมวเป็นตัวแทนอ่ะ ให้ดึงงี้อ่ะใครยังไม่เคยอ่านนะแนะนำให้ไปหาอ่านหรือว่า ใครที่สะสมหนังสือนะคะแนะนำเล่มนี้เลยนะคะ มีเหอะมันดี สรุปว่าสี่เล่มนี้นะเดี๋ยวไปทีละเล่มเลยนะคะ <laughs> หลังจากที่ตั้งสติ มาเรียบร้อยแล้วอ่ะเล่มนี้เล่มนี้เนี่ย เนี่ยถ้าไม่ได้อ่านบางประโยคที่เขายกมานะคะ ก็คิดว่า คงจะไม่ได้ซื้อเล่มนี้ คือเห็นมาสักพักแล้วแหละแล้วก็คิดว่าอยากอ่านอยู่แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า คิดเอาเองว่าคือดูจากปกเนี้ยคิดเอาเองว่ามันเป็นนิยายรักโรแมนติก อ่า พวกหวานแหววอบอุ่นหัวใจอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่แนวอ่ะก็เลยคงไม่ได้ซื้อแต่ว่าได้มาจาก Book Blind Date อย่างเงี้ยก็ แสดงว่าเราอาจจะชอบมันก็ได้ต้องลองอ่านดูนะคะ ส่วนเล่มนี้ คนวัดโลก ไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ blind date มา จะซื้อหรือเปล่าก็คงไม่ซื้อมั้ง <laughs> ก็คงไม่ซื้ออะแต่ว่าก็โอเคเป็นโอกาสอันดีแสดงว่าใจเราจะต้องมีบางอย่างที่มันสื่อถึงกันอยู่ก็อาจจะสนุกนะคะเล่มนี้ ส่วนอันนี้อันนี้คือตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วชอบ ชอบอะไรชอบหนังสือที่เกี่ยวกับหนังสือหรือห้องสมุดเงี้ยตั้งใจจะซื้ออยู่ละแล้วก็ได้มา blind date แล้วก็เจอเล่มนี้อีกแสดงว่า ต้องชอบแน่ๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลองอ่านดูก่อนนะส่วนเล่มนี้ เคยมีอยู่แล้ว blind date มาก็ยังซื้ออีก แสดงว่าเออชอบจริงๆ นอกจากจะชอบจริงๆแล้วคือยังจำเนื้อหาไม่ได้ด้วย <laughs> ถึงจะซื้อมาซ้ำเนี่ย โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Book Blind Date ในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ